สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สุธรรมกรีดกลับมาร์คแนะสรุปบทเรียนนักการเมืองประชาธิปัตย์ร่วมล้มการเลือกตั้ง กวักมือเรียกรัฐประหารสองครั้ง หวั่นจมหายไปกับสายธารแห่งการเปลี่ยนแปลง นายสุธรรมแสงประทุม ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนผลงานและนโยบายพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่า อยากให้พรรคเพื่อไทยสรุปบทเรียนในอดีตนั้น ขอบอกนายอภิสิทธิ์ว่า จริงๆแล้วนายอภิสิทธิ์ต้องสรุปบทเรียนของตนเองและพรรคที่ไม่ยอมรับกติกาจากการเลือกตั้ง เมื่อแพ้การเลือกตั้งแล้วกลับไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้ง แตกแยก และนำไปสู่การยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นเหตุให้ชาติบ้านเมืองเกิดปัญหาอย่างรุนแรงจนถึงทุกวันนี้ และบาปกรรมมีจริงเลยมีผล ทำให้พรรคเก่าของนายอภิสิทธิ์แตกแยกระส่ำระสาย เหมือนบ้านไร้เสาอย่างปัจจุบัน และนายอภิสิทธิ์เองต้องรับกรรม ต้องลี้ภัยมาอยู่นอกสภา ไม่กล้าลงเลือกตั้งในสมัยนี้ หากนายอภิสิทธิ์ไม่ยอมรับและปรับปรุงตนเองตามหลักไดอะแลคติกแล้ว ตนเกรงว่าพรรคเก่าแก่และตัวนายอภิสิทธิ์จะถูกพัดพาจมหายไปในกระแสธารของการเปลี่ยนแปลง สำหรับพรรคเพื่อไทยเรามีสมาชิกจากทุกสาขาอาชีพ มีการรับรู้ปัญหาเสียงสะท้อนของประชาชนมาโดยตลอด เราไม่เคยทำให้ประชาชนผิดหวัง จะนำเอาเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงผ่านการเลือกตั้ง ไปดูแลแก้ไขปัญหาบ้านเมืองโดยรวม ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง อย่าได้กังวลและคิดเบียดเบียนต่อกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นายสุธรรมกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ